สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้นะครับ เพื่อนชวนมาเล่น แล้วผม อันนี้ก็คือครั้งแรกของการที่ผมเปิดเสียงตัวเองนะครับ ไปเราไปเริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวผมจะลงตรงนี้ เลเวล1รถไฟใต้ดินครับ เดี๋ยวผมจะต้องมาเอาตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดมีเสียงพัดลมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเปิดพัดลมอยู่ เลเวล2เหมือง นี้ก็จะเข้าเหมืองไป เหมืองแต่ทำไมเป็นท่อล่ะ ไม่รู้สิ ไป แต่ว่าที่เห็นผมเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่ามันยังไงนะ เขาเรียกว่าผมอะไม่สบายครับ เสียงก็เลยเปลี่ยน โอ้แป๊บนึงนะแหลกแหลกแหลกครับแหลก เอ้าไม่ต้องใช้ระเบิดเหรอ แต่ที่ท่านผู้ชมอะเห็นนะครับว่าไอตอนที่ผมอัดเสียงกับไอตอนที่ผมเล่นจริงอะมันต่างกันมาก ไอตอนที่ผมเล่นจริงอะโคตรหัวร้อน แต่ไอตอนที่ผมอัดเสียงอะโคตรใจเย็น แล้วมันต้องผ่านยังไงไว้ตรงเนี้ย เนี่ยผ่านมาละ แล้วก็ต้องมาเข้าตรงนี้เหรอ อ้าวตายไปครับ ไปต่อ มาเอาตรงนี้ก่อน แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะสำคัญหรือเปล่าว่า ผมไม่เคยเล่นนะ เกมเนี้ย แบบเนี้ยผมไม่เคยเล่น จริงๆก็คือเคยเล่นแหละ แต่ว่าเล่นยังไม่จบครับโดดชึบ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 ก็กระโดดข้ามไปครับ กระโดดข้ามไป แล้วก็มารอตรงนี้ครับ ประมาณมันต้องรอแพออกมาก่อน แล้วผมก็จะต้องขึ้นแพไป <coughs> ถ้าไม่เสียงไอของผมก็ต้องขออภัยอีกด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย ไปลงไปเลย นี่เข้ามาแล้ว เอ้ารถคว่ำ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่รถดิ เรือคว่ำ อ้าว มันไม่ได้ไปทางนี้เหรอ มาเข้ามาตรงนี้ เลเวล 3 ช่องระบายอากาศครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมตายโคตรโง่อะ เพราะผมไม่เคยเล่นนะตรงเนี้ย ผมเพิ่งจะมารู้ว่ามันเนี่ยมันต้องมากระโดดตรงเนี้ย ไปครับ ไปยาวๆ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็โดดไป โดด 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 โดดไปเรื่อยๆ checkpoint แล้วก็โดด ชึบชึบ แล้วก็ลงไปตรงนี้ กลับมาจุดเริ่มต้นครับ แต่ไอตรงนี้มันไม่ต้องใช้นะ เพราะว่าไอผมตรงนั้นอ่ะ ผมลืมอ่ะ ว่ามันต้องไปกระโดดตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ใกล้ถึงช่วงที่ผมจะหัวร้อนที่สุดแล้ว ช่วงประมาณท้ายๆตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่ผมหัวร้อนที่สุด เนี่ย ตาย โคตรหัวร้อนอ่ะ ตรงเนี้ย คือเขาจะสร้างให้มันมาตรงนี้ทำไมอ่ะ เนี่ย ตาย นี่ก็โดนเลเซอร์ ประมาณ ไม่เชิงเลเซอร์สิ ต้องเรียกว่าลาวา เนี่ย โดนลาวาพุ่งขึ้นมาแล้วก็ตาย บางครั้งก็ตก เนี่ย ไปครับ โอ้ มันยากมากอะ ไอตอนที่ผมเล่นจริงกับเพื่อนอะ โคตรหัวร้อนอะ แต่เพื่อนผมตอนนี้เขาไป ไอ้นี่ละ จบเกมนี้ไปละ เขาจบเกมไปละ เนี่ย กว่าผมจะผ่าน ไอ้ตรง เนี่ย แต่มันยังไม่ผ่านเนี่ย มันยากอะ สำหรับทุกคนมันอาจจะง่ายนะ แต่สำหรับผมมันยากมาก ไปครับผมยังไม่ยอมแพ้ครับตรงนี้ แล้วผมก็จะกระโดดไป แล้วตรงนี้ผมก็ผ่านแล้ว แล้วก็ตาย checkpoint ปุ๊บแล้วก็ตายปั๊บ ตายแล้ว ก็จะกระโดดไปเรื่อยๆ เข้าไปในธนาคารแล้วครับ แล้วผมอ่ะก็ เนี่ยเจอเพื่อน แล้ว เนี่ยคนเนี้ยครับ คนนี้แหละเพื่อนผม ผมก็จะปีนขึ้นมาตรงนี้ ไปปีนปีนปีน แล้วเข้ายังเข้าไม่ได้ครับยังเข้าไม่ได้ เนี่ยเข้าได้ละ เพราะ โทรศัพท์ผมมันเหมือนจะแหลกอะ เพราะมันใช้มานานแล้วครับใช้มา4 ปีแล้ว เลเวล5ตรงนี้แหละครับ อันเนี้ยไอตรงเขาวงกุฎประมาณตรงเนี้ย ยาก ประตูทางขวาเดี๋ยวผมขอสำรวจก่อน ว่ามีอะไรให้เก็บไหม โอเคไม่มี checkpoint ไปเลยครับไปยาวๆ ผมใกล้จะจบแล้ว <coughs> ตรงนี้ก็กระโดดไปเรื่อยๆ ยังไงครับตรงนี้ ก็ต้องกระโดดหย่องๆไปเรื่อยๆเหมือนจิงโจ้ ตรงนี้ก็คือ อุ๊ยไม่น่ากดเลย ตายครับ ตาย ก็ต้องไปผ่านตรงนี้ให้ได้ครับ แล้วก็ปีนตรงนี้ขึ้นไป นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นการตายที่โง่มากๆครับ เพราะผมไม่ถนัด obby พยายามที่จะเล่นให้ได้ เอะ ผมก็ ยังไม่ทันขาดคำครับ ก็ตายเลย จริงๆคลิปนี้เป็นคลิปที่อัดไว้ นานแล้วนะ นานอยู่ แล้วผมเพิ่งเอาคลิปนี้มาทำ แล้วต้องไปตรงไหนครับ ต้องเอาเนี่ย ทางนี้ แล้วก็ไป เอาถุง เงินมานะครับ แล้วก็กลับไป นี่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมก็หัวร้อนนิดนึงนะ เพราะว่ามันเนี่ยมันกระโดดผ่านไอ้ตรงนี้ไม่ได้ เนี่ยแล้วมันก็จะตายตรงเนี้ย ไม่ค่อยชอบเลยไอ้ด่านพวกนี้ แล้วก็กระโดด กระโดด กระโดด เพราะว่าอันนี้พัดลมมันบัง นี่ก็ยังไม่ผ่านสักที ผมขอให้คลิปนี้ถึง 40 ใจก็พอ นะครับ สำหรับการเปิดเสียงของผมครั้งแรก แล้วผมก็ขอให้ถึงผู้ติดตามถึง100 ซับไวๆครับ เพราะว่าผมจะกลับมาคอลแลบกับเพื่อนอีกครั้ง นี่ผ่านแล้ว เย้ผ่านแล้วครับ ตรงนี้แหละครับผม ไอตอนแรกน่ะผมไปมั่วๆนะแต่สุดท้ายก็ไปเจอเฉย โคตรฟุก นี่ เนี่ยแล้วเดินเดินไปแล้ว ผมก็ไปเจอโคตรฟุกอะ นี่แล้วก็ผมก็เดินมาตรงเนี้ย ฟุกมากอะ เดินอยู่ดีๆมาเจอ เลเวล 6 ครับร้านขายเครื่องประดับ <coughs> แล้วก็ปีนขึ้นไปครับ ปีนปีนปีนไปเรื่อยๆ อ้าว แล้ววาร์ปมาเลยเหรอ ชึบ แล้วก็เข้าไปครับ แล้วก็มาเอาไอ้เครื่องตรงนี้แล้ว ก็ไปทุบๆเอาว่ามันจะมีอันไหน นี่เจอเพชรแล้ว นี่ได้เพชรแล้ว แล้วก็เอามาทุบตรงนี้ เลเวล 7 ก็หนี หนีเลย หลบเลเซอร์ตรงนี้ครับ ผมไม่ค่อยเซียนเลยไอ้พวกเลเซอร์แบบนี้นะ ชึบ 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 ไอ้ตรงเนี้ยคือผมลืมมาเอารถ เนี่ยผมลืมมาเอารถ ผมลืมเอารถเดี๋ยวตรงเนี้ย ผมก็ต้องเลยกลับต้องกลับไปเอา นี่ต้องผมต้องกลับไปเอารถ จริงๆอะรถมันขับ มันไม่ค่อยได้เนี่ย มันขับไม่ค่อยได้ ถ้าเล่นในคอมมันจะดีกว่านี้ ถ้าเล่นในคอมนะ เนี่ย ออกไม่ได้ ก็จะออกได้ก็นานอยู่ แล้วก็ใกล้จะจบแล้วครับ 3 2 1 แล้วก็จบเรียบร้อย เย้ จบเรียบร้อย ผมจบแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ผมขอให้ผู้ติดตามอะถึง 100 นะครับ แล้วก็
ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย